โอเคครับผม มาอัปเดตงานกันหน่อยครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะขึ้นแผงหลังแล้วนะครับ ตอนนี้ฮะ งานฟิลก็ไหลลื่นไปด้วยดีนะครับ งานแผงประตูก็เสร็จไปแล้วครับ งานแผงประตูเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ แบบนี้ฮะ โอเคนะครับ ส่วนงานตู้นะฮะ เดี๋ยวนะให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ งานตู้ทำการยึดตู้แล้วนะครับ ภายใต้การยึดตู้ด้านล่างเราทำการแดมให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกับแผงหลังนะฮะ หนาแดมให้นะครับ กันสั่นกันเสียงนะครับ กันเสียงครางกันสั่นดูสายฮะ สายไฟครับ เป้งๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ มีคนถามมาว่านะครับ ขอดูชุดสายตอนขึ้นสายหน่อยครับ นี่ฮะ เราขึ้นเป็นชุดแบบนี้ อันนี้คือชุดสายไฟนะฮะ อันนี้ชุดสายลำโพงนะฮะ พร้อมกับสายรีโมทนะฮะ แบ่งเป็นชุดอย่างนี้นะฮะ ชุดควบคุมไฟนะฮะ นี่ครับ อีกชุดหนึ่งชุดคาปานะครับ นี่ฮะ พร้อมกับชุดสี่ channel นะฮะ ให้สายใหญ่นะเต็มมิลแบบนี้นะฮะ สิบมิลกับยี่สิบมิลนะฮะ ทั้งชุดใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ส่วนงานขึ้นสายใต้เบาะเราขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเก็บงานอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนสายที่มาก็เป็นชุดนี้ฮะ ที่มาจากด้านหน้านะครับ สายใหญ่ๆอย่างนี้นะ ให้เต็มเต็มอิ่มๆ แผงประตูที่เสร็จเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้ช่างกำลังจะขึ้นแผงหลังแล้วนะครับ กำลังจะขึ้นแผงหลังแล้วนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตงานอีกทีนึงครับ